ต้องแก้แค้นบอกเลยต้องแก้แค้น
รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่องแปด
เช้านี้หลายคนอาจจะช็อกนะคะพอเจอข่าวของคุณแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ค่ะหรือว่าคุณแตงโมดาราสาวชื่อดังเลยนะคะเนี่ยหลายคนบอกหาเจอหรือยังยังไม่เจอนะคะตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาไล่เลียงบรรยากาศตอนที่กู้ภัยแล้วก็ชุดประดาน้ำเข้าไปพยายามจะช่วยค้นหาเธอนะคะเพราะเธอตกลงจากเรือเป็นเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะในจุดนี้ลึกอยู่เหมือนกันนะคะเห็นว่าลึกถึงสิบหกเมตรด้วยกันใกล้เคียงกับท่าเรือพิบูลสงครามที่นนทบุรีช่วงสี่ทุ่มของคืนที่ผ่านมาค่ะทีนี้สอบถามทำให้รู้ความอย่างนี้ว่าก่อนเกิดเหตุแตงโมไปกับเพื่อนนะคะรวมตัวเธอด้วยก็มีหญิงสามคนชายสามคนนะคะล่องเรือสปีดโบ๊ทกันไปค่ะและจังหวะนั้นแตงโมไปนั่งอยู่ที่ท้ายเรือเธอก็พลัดตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมีบรรยากาศตอนที่เพื่อนเนี่ยวกเรือกลับไปแล้วก็ไปตามหาด้วยนะคะแต่ก็ไม่เจอตัวเพื่อนก็ตะโกนเรียกโมโมโมไม่เจอค่ะขับเรือค้นหากันอยู่นานแต่ก็ไร้วี่แววนะคะจนตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือค่ะบรรยากาศหลังเกิดเหตุนะคะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากชาวบ้านมาเฝ้าดูสังเกตการณ์กันแล้วก็ลุ้นให้กำลังใจไปด้วยคนในครอบครัวที่ไปถึงคนแรกเลยคือพี่ชายของคุณแตงโมค่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็นหนึ่ง ตกเรือปุ๊บ
พอรู้ข่าวปุ๊บพี่ชายมาเลยนะคะคือตอนนั้นไม่กล้าจะบอกอะไรรายละเอียดกับคุณแม่ให้แม่แตงโมรับทราบเพราะกลัวเดี๋ยวแม่ใจเสียแม่ใจไม่ดีนะคะและตอนนั้นพี่บอกเลยได้แต่ภาวนาว่าคนที่ตกไม่ใช่น้องนะหรือว่าอาจจะ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เจอแตงโมเร็วขึ้นนะคะได้แต่ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงอะค่ะ จากนั้นค่ะช่วงตีสามครึ่งคุณแม่แตงโมมาค่ะแม่บอกแม่เพิ่งรู้ข่าวเลยนะคะโทรเช็คกับทางแม่บ้านแล้วก็รีบมาที่นี่ทันทีแม่บอกอย่างนี้ว่าช่วงสี่ทุ่มเมื่อวานนี้อยู่ดีๆแม่ก็คิดถึงแตงโมมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้ไลน์หามาสองวันด้วยเพราะตอนนั้นแตงโมก็ไปต่างจังหวัดนะคะ คือแม่ยังได้แต่มีความหวังว่าน้องแตงโมเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดได้เพราะแตงโมว่ายน้ำเก่งตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ แม่กับพี่ชายทุกวันนี้ติดใจแล้วก็สงสัยเหลือเกินว่าทำไมคนที่อยู่บนเรือที่ไปกับน้องถึงได้หายไปทำไมไม่โทรมาบอกสักแอกแม่โมตกน้ำนะหรืออะไรไม่ไม่มีการมาบอกเลยอะค่ะลองฟังดูนะคะคุณแม่น้องแตงโมค่ะ
สี่ทุ่ม แปลกมากเลย ปกติเราก็คุยกันทางไลน์นะคะแต่แต่วันนี้เราเว้นไปสองวันเราเข้าไปภูเก็ต ไปเยี่ยม ป้า กับคุณป้าที่เขารักมากเลย แล้วก็วันนี้สี่ทุ่มเนี่ยคุณแม่มีความรู้สึกคิดถึงลูก เออทำไมอยู่ๆคิดถึงลูก จะไลน์หา แต่ก็ไม่ได้ไลน์นะ แต่คิดถึงมาก สี่ทุ่มสี่ทุ่มเลยค่ะ ได้ข่าวว่าเรือที่น้องนั่นไป